ถ้ามันถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย แล้วเราเก็บไปน่ะ มันก็จะออกบ่อยๆเออ
อืม เรามาเก็บแต่เอามีดมาตัดแต่ต้นไหม
เอามีมาตัดต้น
ให้มันเหลือแต่โคนตรงนี้ก็มีนะคะ
ใช่ ที่มีคนคนเดียว
เราลองไปหาอีกไหม ดูนะคะนี่ มีตรงนี้นะคะหนึ่งกอ
นี่
ตรงนู้นอีก
สองสาม
สอง แสดงว่าตรงแถวเนี้ยมี ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะมีเกิดอีก
มันอุดมสมบูรณ์นะตรงนี้เนาะเขาบอกว่าถ้ามีเห็ดแสดงว่าเขาไม่ได้ฉีดยา
ใช่ พี่หนึ่งอย่าเหยียบ
อืม
ตรงนี้นะคะ อีกกอหนึ่ง
อืม ดูจากร่องรอย
แล้วก็ตรงนี้อีกกอหนึ่ง
มันจะมีรอยชิ้นๆนิดหนึ่ง
เออ ใครมาใครเอา ใครเอามาจะตัดออก
นี่ น่าจะเป็นไม้เนี่ยขีดนั่นนี่
เหรอ
อืมเฮ้ยนี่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 
เออพี่หนึ่งอย่าไปเหยียบนะ
แสดงว่า น่าจะมีเยอะนะเนี่ย
ต้นนี้นี่เป็น
นี่แค่ต้นแรกนะเนี่ย
เหมือน เป็นเหมือนทองคำเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้
เป็นเหมือนทองคำเลยอะแต่พี่ชอบต้นต้นไม้เนี่ย สวยดี
พี่หนึ่งเราเดินไปดูต้นอื่นกันไหมว่ามันจะมีไหม
เรามีทั้งหมดหนึ่งสองสาม
คือมี
สี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรพี่หนึ่ง
สองสิบสองต้นหมดฮะ
ตรงนี้เรียกว่าต้นอะไร
ต้น ต้นลางเหรอต้นจิก
ตรงนี้มันมีต้นอีกไหม
เดี๋ยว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 ไปดู
เดี๋ยวเราเดินไปส่องเห็ดกันนะคะ ว่าจะมีไหม
ฝนจะตกแล้วนะ
นี่ค่ะเฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเมย์ ใคร
ใครน่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ย
โอ้
กำลังหามันมันผัดโคนอันนี้มันบ่แม่นโคนเห็ด
ไหน
มันเป็นต้นมะข้อนะนี่นะ
บอกพ่อบอก
ครับ ต้นมะข้อที่เป็นแมงแคงเป็นอันนั้นนะ
โอ้
อืม
ที่เป็นนั่นผลไม้ป่านะ
อืม
โอ้ใบส้มลมตัวนี้
โอ้โห
มีเห็นไหม
ยังไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็น
ครับ มันจะอยู่ต้นที่ต้นหังนะ
เออ
อะไรนะ
สวนแปลงเนี่ยเขาเขาอนุรักษ์ไม้พอสมควรนะ
อืม
เขาไม่ตัดตัดจนโล่งเตียนไง
ใช่
จะมีบางจุดอ่ะเขาตัดจนโล่งเตียนตรงฝั่งข้างๆน่ะเขาตัดเตียนออกไปหมด
คือตรงฝั่งนู้นจะเป็นป่ายะ ป่ามันก็จะไม่ไม่ได้มีต้นไม้เลยนะคะ
แต่ตรงเนี้ยคือเขาแบบว่าเขาจะมีต้นไม้บางบางต้นเว้นไว้อะไรเงี้ยสงสัยเขาเก็บไว้ใช้.